สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะป้าแมวก็ มายามเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ แม่น้องม่อนก็มีบอนสีมาให้ป้าแมว ไลฟ์ช่วยไลฟ์ช่วยขายอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เป็นบอนสีแม่น้องม่อนนะคะ แดงๆสวยๆเลยนะคะ ตรงหน้าป้าแมวนี่เนาะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวเดี๋ยวป้าแมวพาชมไปเลยทีละกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมโทรหาป้าแมวได้นะคะ ก็บอกว่าซื้อบอนสีแม่น้องม่อนนะคะท่านผู้ชมโทรหาป้าแมวได้นะคะ 0932861189 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะแล้วก็อีกเบอร์นึงจ้า 0643193412 นะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะเป็นเบอร์ของป้าแมวนะคะป้าแมวก็ช่วย ทุกท่านนะคะ ทำการขายบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะเราก็ อันไหนคนไหนก็ป้าแมวคิดว่าป้าแมวพา FC มาซื้อบอนสีเนี่ยป้าแมวคิดว่า FC ทุกท่านนะได้บอนสีสวยแล้วก็ราคาถูกนะคะว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่ป้าแมวไปทำไลฟ์ ช่วยพ่อค้าแม่ค้านะคะ ซึ่งราคาถูกและจับต้องได้ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ป้าแมวก็ทำเท่าที่ป้าแมวทำได้เนาะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณแรงใจโอ้โหน้ำ เรียกว่าเป็นล้านดวงใจได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นล้านล้านดวงใจได้เลยเนาะนู่นน่ะอยู่ถึงต่างประเทศนะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยเนาะป้าแมวก็ดีใจนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ไปทาง อะไรอ่ะ ฮ่องกงหรือเกาหลีหรือประเทศอื่นๆที่โทรมาหาป้าแมวเนาะแล้วก็ให้กำลังใจป้าแมว สู้ ป้าแมว ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าดีมากอะไรเนี่ยนะก็ป้าแมวก็ขอขอบคุณที่ คำยังไงอ่ะ คือให้กำลังใจป้าแมวทุกท่านเนาะแล้วก็รับคำทุกติ ทุกคำที่ติชมมานะคะป้าแมวก็จะเอามาปรับปรุงใหม่เนาะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบอนสีของแม่น้องม่อนนะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่นางไหมเลยค่ะท่านผู้ชมนี่นางไหมสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นนางไหมสวยๆเลยนะเดี๋ยวป้าแมว ดูก่อนนะนางไหมนางไหมเอ้ย ใบมันติดกันเนาะเดี๋ยวก่อนนะ สวยๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวป้าแมวพาชมนะคะ ก็ซึ่งไม่ได้เตรียมเอาออกเลยเนาะก็มายังไงก็ จัดเตรียมอย่างนั้นเลยป้าแมวอ่ะ อึ๊บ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  เดี๋ยวก่อนใบมันล้างกันค่ะ นี่ท่านผู้ชมไซส์แบบนี้เลยนะเดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะคะ นี่เป็นนางไหมของแม่น้องม่อนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่มีอยู่ บางต้นก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะ มีอยู่3กระถางนะคะไอ้ต้นกระถางเนี้ยเหมือน ผ่ามันน่าจะแผงจากพระนครเนาะมันแผงจะเป็นนางไหมนะคะท่านผู้ชม กระถางนี้มีอยู่2ใบ1หลอดนะคะแต่สวยนะท่านผู้ชมค่ะไซส์สวยเขาสวยทุกกระถางเลยนะ3ใบ1หลอด อันนี้ก็4ใบนะคะต้นนี้หลายใบหน่อยเนาะขายให้แม่น้องม่อนนะคะกระถางละ70 บาทท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะ70 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่อ่ะ อันนี้ก็เป็นนพเก้าที่ท่านผู้ชมซื้อไปจากป้าแมวนะคะนี่ เสร็จแล้วเขาจะกัดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนพเก้านะนี่นะคะท่านผู้ชม ใบนี้หักไปแล้วเมื่อกี้นี่มันพันกันไม่เป็นไรนะคะเพราะหลอดใหม่เขาแทงมาแล้วเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหลอดใหม่แทงมาแล้วก็70 บาทเหมือนกันนะคะนพเก้านะมี2กระถางนะคะที่กัดสีแบบนี้นะมี2กระถางนะคะป้าแมวบอกก่อนนะ มันพันกันไม่เป็นไรนางไหม70นพเก้าก็70 บาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะ ค่ะ ป้าแมวมาอ่านให้ฟังเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะตรงหน้าป้าแมวแดงแดงสวยๆเนี่ยเป็นกุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นกุมภกันนะนี่ท่านผู้ชมดูนะป้าแมวหยิบให้ดูสักกระถางหนึ่งแต่ของเขาสวยทุกกระถางเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ กุมภกันไซส์นี้นะคะท่านผู้ชมเห็นนะคะ ไซส์นี้นะเป็นแบบนี้ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมสวยแบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะกุมภกัน70 บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะกัดสีสวยออกลายมาแล้วเนาะออกลายกัดสีมาแล้วนะคะกุมภกันนะคะ70 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะกุมภกัน70 บาทนะเดี๋ยวป้าแมวอะไรอันนี้ เหมือนฮองเฮานะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้นะอันนี้ก็70 บาทนะคะสวยมากใบใหญ่นะคะนี่นะคะ สวยๆเลยมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมซึ่งกัดสีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยอ่ะ70 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้เป็นเท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนหลอดใหม่มาแดงสวยเลยนะคะท่านผู้ชมหลอดใหม่มาแดงสวยเลยนะ ขายให้100 บาทนะจ๊ะขายให้แม่น้องม่อนไปเลยนะ100 บาทนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ100 บาทนะ ท่านผู้ชมบอกป้าแมวด้วยนะราคาเท่าไหร่บางทีป้าแมวจำไม่ได้นะจ๊ะบอกป้าแมวด้วยเนาะ ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะบอกป้าแมวนะจ๊ะ อันนี้เป็นนายจันหนวดเขี้ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะนี่นะ โตขึ้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะนายจันหนวดเขี้ยวนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมมี2กระถางนะคะป้าแมวขายให้70 บาทเหมือนกันนะท่านผู้ชมจ๋าหนุมานจองถนนก็70 บาทนะคะหนุมานจองถนน70 บาทอันนี้มือของป้าแมวเหลือต้นนึงเนี่ยนะคะมิ่งมหามงคลไซส์ใหญ่ป้าแมวขายให้100 บาทนะนี่ของป้าแมวนะคะคือป้าแมวก็เอามาวางรวมกันนะคะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชม หนุมานจองถนน100 บาท70 บาทจ้า มิ่งมหามงคล100 บาทนะจ๊ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ เดี๋ยว ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้นะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังเนาะ ชื่อว่าบางพีนะคะท่านผู้ชมค่ะบางพีนะคะนี่บางพีสวยๆเลยนะท่านผู้ชม บางพีตอนแรกเขายังไม่กัดสีนะคะ นี่เป็นบางพีนะคะ เริ่มกัดสีมา อันนี้เริ่มกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะกัดสีเต็มก็เป็นแบบนี้นะคะ บางพีสวยมากนะคะ บางพีนะมีอยู่ประมาณ6กระถางนะคะ6กระถางกระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ70 บาทนะไม่แพงป้าแมวขายให้70 บาทหมดเลยนะอันนี้เทพเทวาเทพเทวาที่ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะเทพเทวาไม่ป้ายนะคะ นี่นะคะ เทพเทวานะจ๊ะนี่เทพเทวาทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม เทพเทวาที่ไม่ป้ายนะคะเอาไป70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะ วันนี้นะป้าแมวขายให้แม่น้องม่อนได้คิดง่ายๆเลยเนาะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมมีบางต้นก็100 บาทก็ตามรูปตามหน้าไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาท บางพี70 บาท เทพเทวา70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม กุมภกัน70 บาทนะค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นเกาะเกร็ดของป้าแมวนะคะ เป็นเกาะเกร็ดของป้าแมวค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่100 บาทนะคะ เกาะเกร็ดลุ้นด่าง ลุ้นด่างลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะเกาะเกร็ดของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นหนุมานอมพระพาของเขากัดสีสวยมากนะคะของแม่น้องม่อนนะท่านผู้ชมนี่นะคะแม่น้องม่อนกัดสีสวยจริงๆค่ะนี่เขาขายอยู่100นะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยแล้วนะ100 บาทแล้วนี่ท่านผู้ชมดูสิเดี๋ยวป้าแมวจะยกให้ทีละกระถางเดี๋ยวต้องค่อยๆขยับ นี่ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้เป็น ใบสวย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 เลยแม่จ๋าสวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้เขาเรียกสักกะนิมิตนะคะท่านผู้ชมค่ะสักกะนิมิตนะไม่ใช่มัคควานนะคะท่านผู้ชมสักกะนิมิตนะคะ ก็ขายให้70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม70 บาทนะคะนี่นะคะสักกะนิมิตนะคะสวยๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวเก็บเข้าที่ก่อนนะจ๊ะ สักกะนิมิตสวยๆเลย อันนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะท่านผู้ชมค่ะใบเขาจะชมพูหมดนะคะ เข้าเฝ้านะ70เอ้ยไม่ใช่100 บาท เกือบขายผิดเข้าไปแล้ว100 บาทนะจ๊ะนี่เป็นอมพับพาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าอมพับพาเข้าเฝ้านะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นไซส์คู่เขาขายไซส์คู่ด้วยมีอมพับพาแพ็คคู่นะคะท่านผู้ชมแพ็คคู่150 บาทนะมี2ต้นนะจ๊ะในกระถางนะจ๊ะ150 บาทมี2ต้นจ้ะ มีอยู่3กระถางนะคะแพ็คคู่นะ150 บาทท่านผู้ชมบอกได้นะคะว่า รับคู่หรือรับเดี่ยวนะจ๊ะท่านผู้ชมเขากัดสีสวยแบบนี้เลยนะน่าซื้อไปเลี้ยงฟอร์มกอนะคะ แบบนี้นะสวยๆเลยนะคะ ราคานี้ไม่แพงจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกนะจ๊ะ ค่ะบับเบิ้ลของป้าแมวเหลือแค่นี้แล้วนะจ๊ะกัดสีสวยมากนะคะบับเบิ้ลนะ บับเบิ้ลกัดสีสวยมากเลยนะคะป้าแมวขายให้50 บาทนะคะท่านผู้ชม องค์หญิงเตือนตาเตือนใจเหลือแค่3กระถางแล้วจ้า50 บาทนะคะ นี่นะจะหมดแล้วนะคะ โสพิญญาสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะโสพิญญา50 บาทจ้ะ ม้าสีหมอกนี่ท่านผู้ชมดูสิคะม้าสีหมอกของแม่น้องม่อนเขากัดสีสวยนะคะนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่ขาย70 บาทนะจ๊ะไซส์ใหญ่70 บาทเนาะ50 บาทหมดแล้วนะคะอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ สวย70 บาทจ้ะแล้วมาไก่ตัวงามกัดสีสวยๆแบบนี้เลยจ้ะแบบนี้เลยนะคะ50 บาทจ้ะท่านผู้ชม50 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเป็นกวนอูจ้ะกวนอู50 บาทนะคะกวนอู50 บาท ท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นดาวเพียงดินนะคะดาวเพียงดินนะคะสวยมากนะคะกระถางละ50 บาทนะดาวเพียงดินนะคะท่านผู้ชมบ่อเงินเหลือกระถางเดียวจ้า50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆเลยนะ นี่นะคะ สวยๆเลยอันไหนไม่มันเหี่ยวเฉาก็เราก็ทิ้งไปค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะบอนม่วงนี่ท่านผู้ชมดูสิสวยไหมคะ บอนม่วงกระถางนี้นะคะขอ70 บาทนะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะ70 บาทนะจ๊ะมีกระถางเดียวจ้า ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหสวยจังเลยนะคะมนต์สวรรค์นะคะท่านผู้ชมค่ะมนต์สวรรค์100 บาทนะจ๊ะ100 บาทนะแคปหน้าจอได้นะคะ100 บาทนะเดี๋ยวป้าแมวหาที่วางก่อนนะคะ ตรงนี้ก่อน100 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมดูสิคะเขาป้ายสวยมากนะคะท่านผู้ชม ป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าเท้ามหาพลค่ะท่านผู้ชมขานี่นะคะเท้ามหาพลนะจ๊ะ นี่นะคะเท้ามหาพลค่ะกระถางละ150 บาทนะจ๊ะเท้ามหาพลนะป้ายนะคะท่านผู้ชมป้ายนะนี่นะคะ150 บาทจ้ะป้ายสวยๆเลยนะคะเท้ามหาพล ค่ะต่อมาเป็นธิดาแม่กองจ้า นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นธิดาแม่กองนะคะ ธิดาแม่กอง สวยๆแบบนี้เลยขอ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม150 บาทนะคะกระถางนี้นะธิดาแม่กองจ้ะ150 บาทเนาะ นะคะ อันนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวป้าแมวอ่านก่อน สวยจังเลย อะไร พญาสายเวทอ๋อนี่นะคะเขาเขียนว่าพญาสายเวทนะคะท่านผู้ชมพญาสายเวทมีอยู่2กระถางนะคะ เอาไป70 บาทเหมือนกันนะจ๊ะพญาสายเวทนะคะท่านผู้ชมพญาสายเวทมี2กระถางนะคะขายให้ราคา70 บาทจ้ะ ต้นนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิงนะคะนี่นะคะเจ้าหญิงนะเอาไป70 บาทมีกระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีกระถางเดียวเนาะท่านผู้ชมบอกด้วยนะคะ นี่นะคะบอกป้าแมวด้วยนะคะ ค่ะนางพิ้วนางพิ้วของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมนางพิ้วนะคะนี่มีกระถางนี้ ติดมาแล้วนะกระถางนี้นะคะ ป้าแมวขายให้150 บาทนะจ๊ะนางพิ้วนะมีกระถางเดียวจ้ะ150 บาทเนาะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณ50 บาทจ้ะราคา50 บาทนะจ๊ะ ค่ะ ส่วนเสือพานนะคะ เสือพานมีอยู่3กระถางกระถางละ50 บาท เสือพานเขาจะสวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้เป็นบอนกาบนะคะบอนกาบสวยๆเลยนะคะกัดเม็ดสีสวยแล้วมี2กระถางนะจ๊ะบอนกาบดาราพันนะคะบอนกาบดาราพันนะ กระถางละ100 บาทจ้ะมี2กระถางนะคะบอนกาบดาราพันนะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นฟกหลงนะคะ ยังไม่กัดสีเนาะ นี่นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละ150 บาทนะคะฟกหลงนะเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะไม่ใช่กระต้นเดียวนะคะ เป็นฟอร์มกอจ้ะ ค่ะด้านนี้เป็นชายชน ออกใบแดงเรื่อๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแบบเรื่อๆแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยค่ะ ขายให้70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม ขายให้ราคากระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ชายชนจ้า ค่ะมาด้านนี้เป็นศิลานักปราชญ์แผงนะคะท่านผู้ชมค่ะศิลานักปราชญ์แผงแบบนี้เนาะ ศิลานักปราชญ์แผงแบบนี้นะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม กระถางละ150 บาทนะคะศิลานักปราชญ์แผงค่ะ ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์เริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะป้าแมวขายให้100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะทศกัณฐ์นะคะ100 บาทนะจ๊ะกัดสีมาแล้วนะ100 บาทจ้ะ ค่ะ ต่อมาเป็นบอนกระดาษด่างค่ะท่านผู้ชมบอนกระดาษด่างนะคะ กระถางละ70 บาทจ้า พระปางโพยไพสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะพระปางโพยไพนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระถางละ70 บาทนะจ๊ะนี่นะคะ พระปางโพยไพนะ กระถางละ70 บาทจ้ะเรือนหลวงนะคะเรือนหลวงเหลือจุด2กระถางนะจ๊ะ กระถางละ50 บาทจ้าเรือนหลวงนะคะ ค่ะ ด้านนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะตะละแม่นะคะตะละแม่กระถางละ50 บาทนะจ๊ะตะละแม่ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะนี่นะคะ เป็นไก่นะคะ ไก่ฝรั่ง ไก่ตัวงามเขาจะไม่มีจุดสีขาวนะคะท่านผู้ชมนี้เป็นไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งจะมีจุดสีขาวแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เป็นไก่ฝรั่งนะ คะ นี่ ป้าแมวขายให้70 บาทนะมี2ใบมี3ใบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอย่าว่าป้าแมวนะ ไปถึงบ้านแล้วต้นเล็กต้นน้อยไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวขายตามหน้าไม้ไปเลยนะคะ ขายให้70 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะไก่ฝรั่งจ้ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะเป็นนางรากสดที่ลุ้นป้ายนะคะ นางรากสดลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมนี่เขาจะแดงๆแบบนี้เลยนะ นางรากสดนะคะท่านผู้ชม เนี่ยต้นนี้เขามีป้ายมาหน่อยนึงนี่นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้มีป้ายมาแบบนี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้ายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ป้ายแบบนี้มาหน่อยนึงนะคะป้าแมวก็ขายให้ราคาเดียวกันนะ ป้าแมวขายให้กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนางรากสดลุ้นป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางละ100 บาท กระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม นางรากสดสวยๆเลยนะค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นนางรากสดฟอร์มกอแล้วนะ นี่นะคะป้าแมวจับให้ดูนะคะท่านผู้ชม นี่นะ กระถางนี้มี4ต้นนะคะ นี่นางรากสดนะคะท่านผู้ชมนางรากสดนะคะ กระถางนี้มี4ต้นเลยนะนี่นะคะ4ต้น ป้าแมวขายให้300 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้มี4ต้นนะ ขอ300 บาทนะจ๊ะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะนางรากสดอันนี้รุ่นป้ายนะ4ต้น300 บาทนะจ๊ะกระถางนี้นะ อึ๊บวางก่อนจ้ะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม บางอันเขาก็มา1 2 3นี่ก็4ต้นนะคะนี่ก็4ต้นนะ เขามีโอกาสป้ายนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสป้ายนะคะท่านผู้ชมขามีโอกาสป้ายนะ กระถางละ4ต้นนะคะท่านผู้ชม4ต้นทุกกระถางนะคะนี่นะ4ต้นนะคะ300 บาทจ้ะ4ต้น300 บาทนะคะท่านผู้ชมเป็นนางรากสดนะคะนี่สวยๆทุกกระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า เป็นนางรากสดขายฟอร์มกอเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ต้นเดียวก็100 บาทจ้านะคะ มีป้ายอันนี้ป้ายแล้วเนี่ย สวยๆเลยเนาะ ค่ะด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้นะคะเป็นตับเดือนนะคะตับเดือนพฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมเป็นตับเดือนพฤศจิกายนนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า ตับเดือนพฤศจิกายนนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่250 บาทนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะตับเดือนพฤศจิกายนนะคะ250 บาทนะจ๊ะนี่นะคะท่านผู้ชม ป้าแมวก็เก็บไว้แล้วนะคะตับเดือนตัวเองนะ นี่ค่ะสวยๆนะคะตับเดือนพฤศจิกายนค่ะ250 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมดูลูกไม้ต้นนี้สิคะสวยไหม นี่นะคะท่านผู้ชมจะเป็นชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่หลอดใหม่ก็เป็นชมพูแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกไม้นะกระถางนี้ป้าแมวขายให้100 บาทนะจ๊ะนี่สวยๆเลยค่ะดูชั้นใบเขาสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ100 บาทจ้า ค่ะป้าแมวเหลือชายชนอยู่กระถางเดียวจ้าท่านผู้ชมจ๋า ชายชนนะคะนี่ท่านผู้ชมดูนะคะหลอดใหม่ก็มาแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะมีกระถางเดียวนะกระถางนี้ป้าแมวขอ150 บาทนะจ๊ะนี่นะคะชายชนยังไงก็สวยอยู่แล้วนะจ๊ะ ต้นแม่ของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมป้าแมวตั้งไว้นู่นนะคะไซส์ต้นแม่นะคะชายชนนะ นี่นะคะขอ150 บาทนะคะต้นนี้นะหลอดใหม่มาแดงแล้วนะจ๊ะ จ้ะ โอ้อันนี้เหลือหลงมาเขาหลงมานะ เงาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเงาะ ถอดรูปนะคะแล้วก็มีกวนอิมมาอีกต้นหนึ่งอ่ะ อันนี้ขายให้70 บาทจ้านี่นะคะท่านผู้ชม70 บาทจ้ะ นะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะยักษ์ปักหลั่นของป้าแมวนะคะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ายักษ์ปักหลั่น150 บาทจ้า นะคะเป็นยักษ์ปักหลั่นจ้ะ150 บาท ค่ะต่อมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม ด้านนี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ป้าแมวทำไอ้นี่หลุดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะคะขอย้อนใหม่ก่อนนะท่านผู้ชมจ๋าย้อนใหม่เนาะ ย้อนใหม่ค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณ100 บาทจ้ะเอาไปเร็วๆเลยนะคะป้าแมวไม่แน่ใจเนาะเศรษฐีสุพรรณ100 บาท ตับเดือนกันยา200 บาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่นางใหม่นะคะเป็นพระนครนะคะ100 บาทนะคะ ค่ะเพชรเจ็ดสีต้นนี้ ด่างแบบนี้นะคะขอ150 บาทนะต้นนี้นะ เทวกรรมนางรัก100 บาทนะคะท่านผู้ชม บอนใบไผ่สีชมพู70 บาทจ้ะ ชมพูทวีป150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะชมพูทวีป150 บาทนะจ๊ะ เกาะเกร็ดต้นนี้มีปลาย ด่างมานะคะปลายใบด่างนะป้าแมวให้บรรลุนกันนะคะเอา100 บาทนะ ส่วนด้านนี้ นี่เลย นี่นะคะ นางรากสดที่ป้ายแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะในกระถางมี2 ต้นนะในกระถางมี2 ต้นป้าแมวขอ400 บาทนะจ๊ะมีอยู่กระถางเดียวนะ ไปกันเลยนะคะตอนนี้ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้จ้า เป็นของขวัญนะคะของขวัญ200 บาท ขุมทอง ขุมทองอยู่ที่150 บาทจ้ะเพชรเจ็ดสีต้นนี้ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขอ300 บาทนะท่านผู้ชมค่ะป้ายสวยๆแบบนี้นะขอ300 บาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้ขอ150 บาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะดูดารานพรัตน์ของป้าแมวสิคะ สวยเลยค่ะหลอดใหม่ก็มาแล้วนะหลอดใหม่ก็ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม หลอดใหม่ก็มาแล้วนะจ๊ะนี่นะจ๊ะสวยๆเลยนะหลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วนะนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ900 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ900 บาทนะมี3กระถางจ้า ส่วนอันนี้บอนเก่านะคะชื่อว่ามหาชัยนะคะมหาชัยเขาจะเป็นบอนป้ายนะคะป้าแมวขายให้กระถางละ500 บาทนะจ๊ะ ถ้าใบใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นหนุมานประสานกายเลยเนาะถ้าป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าใบเขาใหญ่นะ นี่นะคะเป็นมหาชัยนะคะท่านผู้ชมมหาชัยนะคะเป็นบอนเก่ามี2กระถางนะจ๊ะ กระถางละ500 บาทจ้า ค่ะต่อมาด้านนี้ เป็นเทพอักษราที่ป้ายด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมขาป้ายด่างสวยๆแบบนี้เลยนะป้าแมวขายให้300 บาทจ้ะกระถางนี้นะคะ300 บาท ค่ะส่วนกระถางนี้250 บาทจ้ะนี่นะคะนี่กระด่างสวยนะจ๊ะ250 บาทไผ่มณฑาทอง100 บาทนะจ๊ะอันนี้ ศิลาหน้าทองนะคะศิลาหุ้มทองเขาแผงเอา ขอที่100 บาทจ้ะ เรนูนครกระถางนี้ขอ200 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม200 บาทพรเจ้าสัวด่างแบบนี้นะคะในกระถางมี2ต้นนะในกระถางมี2ต้น ขอ150 บาทนะจ๊ะพรเจ้าสัวนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นบอนสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมจ๋าโทรหาป้าแมวนะคะ 0932861189 จ้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ขอฝาก บอนสีสวยๆลูกไม้ ของพ่อค้าแม่ค้าที่ป้าแมวพามาขายนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไก่ที่ท่านผู้ชมซื้อป้าแมวเป็นยังไงบ้าง ส่งมาอวดป้าแมวบ้างนะคะนี่นะคะนี่ที่ป้าแมวขายให้ท่านผู้ชมไปไก่ต้นละ70 บาทเนาะป้าแมวก็ขอสวัสดียามเย็นทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมของป้าแมวมีความสุข กับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ไปกับบอนสีสวยๆจ้า สวัสดีค่ะ